สวัสดีค่ะ พบกับครัวบุญมาอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาผัดหอยลายกันนะคะ วัตถุดิบของเราก็มีหอยลาย มีใบโหระพา มีพริกเผา มีนมจืดนะคะทุกคน พริกกระเทียม เครื่องปรุงของเราก็จะมี3อย่าง เดี๋ยวเราไปผัดกันเลยค่ะ ก่อนอื่นเราใส่น้ำมันลงไปก่อนนะคะทุกคน ตามด้วยพริกกับกระเทียมค่ะ เมนูนี้ง่ายๆเนาะ เพื่อนๆก็คงผัดกันได้อยู่แล้ว ทำเป็นกันอยู่แล้ว นะคะทุกคน แล้วเราก็ใส่นมจืดลงไป ตามมาด้วยพริกเผาค่ะทุกคน เสร็จแล้วนะคะ เราจะใส่หอยลงไปเลยค่ะทุกคน เราใส่หอยลงไปเสร็จนะทุกคน เราจะปิดฝาไว้ค่ะ เราจะยังไม่คนหอยนะทุกคน จะให้หอยมันสุกอยู่ในนั้นก่อน หอยก็เริ่มจะสุกนะคะทุกคน หอยก็เริ่มจะอ้าออกมา ถ้าเขาสุกแล้วปากเขาจะอ้าแล้วค่ะทุกคน เริ่มแล้วค่ะ เริ่มจะอ้าปากออกมาแล้ว พอหอยเริ่มสุกนะคะทุกคน มันก็จะอ้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นี่ อ้าแล้วนะคะทุกคน พอหอยสุกมันก็จะอ้าแล้วนะคะ เราก็ผัดได้เลยค่ะ พอผัดแล้วนะทุกคน เราก็จะมาปรุงรสกันด้วยน้ำตาล กะเอาเลยค่ะ น้ำมันหอย แล้วก็ซีอิ๊วขาวค่ะทุกคน แล้วเราก็ผัดไปนะคะทุกคน เสร็จแล้วเราก็ใส่ใบโหระพาเนี่ยค่ะทุกคนลงไป วันนี้หอยเราตัวไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่นะคะทุกคน แต่ว่ารับรองความอร่อย แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะทุกคน หอยลายของเรานะ ผัดหอยลาย ผัดผัวเบื่อ <laughs> เสร็จแล้วค่ะ เสร็จแล้วทุกคนเราก็จะได้ผัดหอยลายแสนอร่อยของเรานะคะทุกคน คลิปนี้แม่ครัวขอลาไปก่อนนะคะ ฝากกดติดตามช่องครัวบุญมาด้วยนะคะ ถ้าชอบกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ